สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องบนช่อง YouTube FaithThaiStory วันนี้ผมขอเสนอตอน เปรตแม่สมภาร เรื่องราวต่อไปนี้ปรากฏในหนังสือประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโม เขียนขึ้นโดยคุณวีรศักดิ์โพธิสัตว์อดีตพระอุปัฏฐากหลวงปู่ชอบ ผมจึงขออนุญาตนำเรื่องราวมาเรียบเรียงให้เป็นคติสอนใจแก่ท่านผู้ฟังในวันนี้ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้ไปพักที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม หลวงปู่ชอบได้ชี้มือไปที่หน้าห้องพักแล้วถามพระอุปถากว่า มีใครเห็นเปรตที่หน้าห้องพักของเราไหม ซึ่งคนที่เฝ้าหลวงปู่ชอบในขณะนั้น ได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เห็นสิ่งใด เมื่อไม่มีใครเห็นดังนั้น หลวงปู่ชอบจึงได้บอกกล่าวถึงเปรตที่ท่านเห็นว่า เปรตตนนี้เป็นเปรตผู้หญิง มาขอให้ท่านอุทิศส่วนกุศลให้ แต่ท่านไม่สามารถอุทิศส่วนกุศลให้ได้ เพราะเปรตตนนี้มีกรรมหนักอยู่ และตัวท่านไม่ได้มีวาสนาต่อกันที่จะสงเคราะห์กันได้ หลวงปู่ชอบเล่าต่อว่า เปรตตนนี้ใส่เสื้อสีขาว นุ่งผ้าถุงสีดำเหมือนคนจำศีลอุโบสถ มือข้างหนึ่งถือข้าวสาร มืออีกข้างหนึ่งถือหน่อไม้ดิบ เปรตตนนี้มาขอข้าวกินกับท่าน เพราะตั้งแต่ตายไปยังไม่ได้กินข้าว มีแต่ถือข้าวสารกับหน่อไม้ดิบเดินไปมาอยู่รอบวัดอย่างน่าสังเวชใจ หลวงปู่เล่าว่า กรรมที่ผู้หญิงคนนี้ทำไว้จนต้องมาเป็นเปรต เป็นเหตุผลเพราะว่า สมัยมีชีวิตเป็นแม่ของสมภารวัดนี้ และได้ถือวิสาสะที่ตนเองเป็นแม่สมภารจึงหยิบจับกินของวัด รวมถึงหยิบของกลับบ้านอยู่เป็นประจำ เมื่อมีคนคอยเตือนก็ด่ากลับ ทำจนเป็นนิสัยจนกระทั่งสิ้นชีวิต หลวงปู่ชอบได้เล่าถึงบุพกรรมนี้ให้สมภารวัดนี้ได้รับฟัง ถึงภพภูมิที่แม่ลำบากอยู่ในขณะนี้ แม้สมภารวัดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็ไม่สามารถรับผลกุศลนั้นได้ เพราะเปรตตนนี้ ถือทิฏฐิว่าตนเองนั้นเป็นแม่สมภาร ไม่มีความยำเกรงในตัวลูกชายที่เป็นพระ ไม่เคารพในพระรัตนตรัยคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จึงเป็นกำแพงบาปปิดกั้นหนทางบุญ สมภารวัดจึงถามหลวงปู่ชอบว่า อีกนานแค่ไหนที่แม่จะต้องรับผลกรรมนี้ ซึ่งหลวงปู่ชอบได้บอกว่า จะต้องรับกรรมเป็นเปรต อดอยากเช่นนี้ไปอีกหลายชั่วอายุคน เมื่อพ้นจากเปรตจะต้องตกนรกอีกยาวนาน เพราะผลกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จึงจะได้เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกหลายชาติ จากนั้นจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อสมภารวัดทราบดังนั้นก็ถึงกับร้องไห้ต่อหน้าหลวงปู่ชอบเพราะสงสารโยมแม่อย่างสุดหัวใจ แต่ไม่สามารถช่วยได้ เรื่องราวนี้จึงเป็นคติสอนใจแก่เหล่าสาธุชนในเรื่องการถือวิสาสะนำของวัดมาเป็นของส่วนตัว ถือเป็นการลักของสงฆ์ แม้ว่าตนเองนั้นจะเป็นญาติกับพระในวัดเพราะสมบัติในวัดล้วนเป็นของคณะสงฆ์ทั้งสิ้น ถ้าเราเผลอหยิบจับมาเป็นของตนจะต้องรับผลกรรมที่สุดแสนจะทรมานนั่นเอง ขอขอบพระคุณการรับฟังและอนุโมทนามาณโอกาสนี้และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ